อาจารย์โอมนะครับ ผมจะอธิบายว่าการเรียนออนไลน์มีหลายคนมากที่ยังไม่เข้าใจว่าคือการเรียนออนไลน์มันจะเรียนอย่างไรนะครับ การเรียนออนไลน์นะครับ มันจะดีสำหรับ 1. คนที่คิดว่าตัวเองความจำไม่ค่อยดี 2. คนที่จบแค่ป .2 ป .3 ขอให้อ่านภาษาไทยออกนะครับ 3. เหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สามารถเดินทางมาเรียนที่ขอนแก่นได้ เพราะมันจะประหยัดค่าเช่าหอพักนะครับ อันที่ดีก็คือว่าสมมุติว่าบางคนบอกว่าดิฉันความจำไม่ดีนะ นี่แหละออนไลน์มันเหมาะเพราะว่าอะไรครับ ทางออนไลน์หนังสือเป็นหน้าฉบับหน้าฉบับใช่ไหม ทีนี้ทางออนไลน์เราจะเปิดดูสมมุติว่าเราจำหน้าฉบับ 58 ไม่ได้ เราก็กดไปดู 58 ซ้ำอีก จะซ้ำกี่รอบก็ซ้ำได้นะครับ เช่นมันจะดีกว่าเรียนที่โรงเรียน เพราะว่าเรียนที่โรงเรียนเราเรียนเป็นกลุ่มนะครับ ทางกลุ่มหนึ่งเราจะเรียนหนังสือชุดหนึ่งมันมีทั้งหมด 6 ชุดที่เราเรียนนะครับ แต่ออนไลน์มี 13 ชุดนะ ทีนี้หน้าฉบับไหนเราผ่านไปแล้วมันก็จะผ่านไปเลยนะครับแต่ทีนี้ออนไลน์เราจำคำศัพท์อะไรไม่ได้ หรือว่าเราลืมอันนี้แปลว่าอะไรเราจะย้อนกลับไปดูได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเรียนพื้นฐานเพิ่มเติมนะครับ เช่นบางคนเขาสอบผ่านแล้วโดยใช้วิธีที่จำข้อสอบ รู้ว่าตัวเองอ่านไม่ออกเขียนยังไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้เรียนชุดนี้นะครับ เพราะบางคนเขาไปเมืองนอกแล้ว สอบผ่านแล้วบินไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ โรงเรียนเขาจะ test เรานะครับ เขาจะให้บท test ให้เราหนึ่งคุณอ่านออกไหมคุณเขียนเป็นไหม คุณพอพูดได้ไหมสำหรับ level A1 นะครับ เช่นถ้าคุณไม่ได้พวกเหล่านี้ เช่นไวยากรณ์คุณก็ไม่ได้เรียนด้วยเหมือนกัน มันจะมีปัญหาช่วงหลังเพราะค่าเทอมที่นู่นอย่าเพิ่งพูดถึงค่าเทอมดีกว่านะครับ ที่โรงเรียนที่นู่นถ้าคุณไม่ผ่าน test นะครับ เขาจะให้เราเรียน A0 ถึง A1 ใหม่ เช่นมีหลายคนมากที่ต้องเรียน A0 ถึง A1 ใหม่ เช่นค่าเทอมมัน 6,000 ถึง 7,000 ยูโรแล้วนะครับ เรียนไปจบ A1 แล้วเรียบร้อย คุณไม่ต้องไปสอบเพราะคุณผ่านแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้คุณต้อง ปรับ A0 ถึง A1 ใหม่ให้มันได้ ต้องได้ความรู้ หลังจากนั้นเขาถึงจะให้คุณเรียน A2 เช่นค่าเทอม A2 มันก็ บางโรงเรียนก็ 4 ถึง 6,000 บางโรงเรียนก็ถึง 7,000 ก็เป็นไปได้ ค่าเทอมมันเยอะแล้วก็เรียนจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าที่โรงเรียนส่วนมากเขาจะสอนภาษา ดัตช์เป็นดัตช์บางโรงเรียนเขาจะแปลดัตช์เป็นอังกฤษบ้างก็ แต่มันก็ยากหน่อยนะครับ เช่น ไวยากรณ์ grammar นะครับที่จะเรียนนะครับ grammar ของอังกฤษกับ ของไทยของดัตช์นะครับ มันตีกันนะครับ มันแตกต่างกันนะครับ เช่นโรงเรียนเราไม่เน้นคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นแน่นอนนะครับ เราไม่ต้องการ ภาษาอังกฤษเด็ดขาดนะครับ ถ้าดู อาจารย์ลงตัวอย่างบ่อยมากเลยเรื่องการเรียน บางคนก็มี กังวลว่าจะออกเสียงถูกไหม ถ้าเราเปิดดูนะครับ เปิดดูตัวอย่างของออนไลน์ เราจะเห็น ทั้งจะมีรูปแล้วข้างล่างรูปจะเห็นตัวสะกดเป็นภาษาดัตช์แล้วข้างล่างตัวสะกดภาษาดัตช์อาจารย์สะกดเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อย เราจะออกเสียงตามตัวสะกดนั้น เช่น สุนัขจะเป็น H O N D ใช่ไหม ก็ฮอนกฮูกสระโอลดรูป นอนหนูทอทหาร ก็ต้องออก hond แค่ฝึกออกเสียงตัวสุดท้ายแค่นั้นเองนะครับ ทุกคำศัพท์ทุกประโยคอาจารย์สะกดให้ แล้วก็ออกเสียงให้ทุกคำศัพท์ทุกประโยคนะครับ ใครก็ มีอะไรจะถามก็ถามได้นะครับ inbox มาเลยนะครับ แล้วแนะนำถ้าเรียนจบแล้ว ไปสอบเรียบร้อยแล้วใครยังไม่ได้เรียนไวยากรณ์ เช่นเป็น grammar ของชุดของอาจารย์ตอนนี้ มี grammar เช่นเป็นเล่มสีฟ้าที่นักเรียนได้เรียนที่โรงเรียน ของอาจารย์เขาได้เรียนกันเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ตอนนี้อาจารย์กำลังจะทำเล่มสีเหลืองของ grammar ชุด 2 มันจะ พานำเราไปสู่เข้าขั้นตอน B1 นะครับ จะเริ่ม ฝึกไวยากรณ์ สามช่องแล้วครับ ไม่ใช่ไวยากรณ์สามช่องคำกริยาสามช่อง เราจะได้ฝึก voltooid detail จะเป็น เคคำศัพท์ที่เป็นเคอยู่ข้างหลังเป็นอดีตนะครับ แล้วเราจะได้ฝึกคำว่าอดีตด้วยนะครับ แนะนำให้เรียนนะครับ เพราะว่าที่เมืองนอก เราจะเรียนแล้วใช้เวลานานมากกว่าจะเข้าใจ เพราะเราต้องมาแกะทุกคำศัพท์นะครับ แต่ในออนไลน์ของอาจารย์ อาจารย์ป้อนทุกคำทุกประโยคนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ